คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผม TheMr.Iseeyou ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Gta นะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่ สิบแปด
I despise dried fruits.
นะครับผม เราจะไปไหนกัน ไปทำภารกิจ มีตำรวจเยอะเลยเพียบด้วย เราก็ตายไปนะครั้งที่แล้ว เราต้องเสกอาวุธปืนใหม่สินะ เนี่ยเราขโมย เราขโมยรถต่อหน้าตำรวจเลยครับ ต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียว บอกให้เราหยุดเลย ไม่ใช่แล้ว ถ้าหยุดไม่ใช่เราแน่ เราก็ชิ่งหนีครับ ชิ่งหนีไปเลย จะรับภารกิจดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาทำไมวะ นะ เอาว่าเรารับภารกิจดีกว่า รับภารกิจเลย เอ้ยภารกิจนี้เราเคยทำแล้วนะ ไม่รู้ part ไหนนะ เราย้อนกันหน่อย เนี่ย ฟัก
The European gang plans to hit a bank in Vice City.
ฟัก ฟักโทรศัพท์ ออกจากกระเป๋า อะ
My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City.
Vice City job พร้อมที่จะทำงาน
Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
เออ เอ่อ หลังจากวางโทรศัพท์ ทำงานได้เลยหลังจากวางโทรศัพท์
I needed it every color.
เออ ดี มากครับ มึงไม่บอกอะไรกูเลย
Unbelievable.
โอเค อ๋อ โอเคครับ รู้สึกว่าคลิปนี้ เอ่อ ตรงนี้เราจะเคยทำแล้วนะ เราเก็บปืนสไนตรงนี้ ก็แท็บฮะ เออ โอเค เก็บแล้ว จำเป็นต้องเก็บปืนนี้ โอเค แล้วก็มีรถจอดไว้คัน หนึ่งนะครั้งหนึ่งเราเคยทำแล้วนะ
You from that old fuck
part สิบสอง สิบสาม จำไม่ได้นะ เพราะอย่างที่บอกว่า save ผมหาย หายไป เราก็ต้องทำภารกิจกันใหม่ เริ่มเล่นใหม่ แต่ แต่ แต่ไม่ได้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ มาถึงจนภารกิจที่ใกล้เคียงกับที่เราเคยทำไว้ เอ้า หายไปไหนแล้ว โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เรามีเวลาตั้งแปดนาทีกว่านะสำหรับภารกิจ เราไม่รู้ว่า ทำกี่จุดเลยนะ ผมจำไม่ได้นะ เออครั้งที่แล้วเราทำนะรู้สึกว่าจะเป็นตอนเช้าเช้าตรู่เลยทีเดียว รอบนี้เราทำแบบรู้สึกว่าตอนเย็นนะแสงไม่แยงตานะคุณจำกันได้ part นั้น part แสงแยงตานี่แหละ ดีนะมันแยงตาไม่แยงตรงอื่นนะได้เรื่องเลย พอมาตรงนี้เราก็ยืนตรงนี้เลยฮะยืนรอ รอยิงเลยครับ เราไม่ต้องพูดอะไรมาก นะครับ ยิงเสร็จเราก็ไปครับ ไปตรงไหนต่อเหลือเจ็ดนาทีนะภารกิจรู้สึกว่าง่ายมาก โอ้ยเชี่ยอุ้ย เป็นไงล่ะง่ายมาก ลดไปยี่สิบห้าเลย รอบนี้จะเป็นการยังไงวะ ไล่ล่ารถหรือ เปล่า
Pretty brave for such a little wimp.
เฮ้ยมันจะมีตัวเกียนอยู่นะ เฮ้ยเชี่ยอุ้ยเหลือหกสิบ จะไหวไปถึง ภารกิจสุดท้ายป่ะเนี่ย ตรงไหนมีหัวใจบ้างวะมีเลือดอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้จริงๆนะผม อ้าวเข้าไป ไอ้สูตรเลือดสูตรอะไรเนี่ยแม่งมันยาวเกินไปนะจำไม่ได้ เราเน้นสูตรปืนอย่างเดียวที่จำได้รถถังนี่แหละ
What could possibly be happening here?
ใช่จริงๆด้วยตรงนี้จริงๆด้วย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งมีเรื่องกับผม อ้าวเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนมันหนีไปแล้วครับ อ้าว โอ้ชนอะไรนักหนาวะเนี่ย ภารกิจจะล้มเหลวเพราะไอ้เหตุนี้แหละครับ เหตุที่เราขี่รถล้มแล้วชนอย่างเดียวเนี่ย อ้าว มันหาอ้าวมัน มันอยู่ด้านหลังเราครับ มันจะวนไปด้านไหนนะมันไม่บอกเลย บอกมาสักด้านเนี่ยครับมาแล้ว โอ้ พลาดครับพลาดมีเวลาห้านาที ดักลงตรงนี้แหละ อ้าวเลย อ้าว
Keep those hands off of me. We agree to price, boy.
เออโอเคอยู่กูโอเคอยู่กูยังไม่ตาย กูแค่ขี่รถ พลาด
Where you get off?
เอ้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาวะแค่ไล่รถแค่นี้ เฮ้ยไม่ได้ดิภารกิจจะล้มแล้วเนี่ย ล้มต้องลุกขึ้นสู้ อ้าว อุตส่าห์ดักรอแล้วเนี่ย เฮ้ยทางตัน มา เออ หนึ่งดาวเลย หนึ่งดาวไม่เป็นไร ดาวน้อยครับ ไหนอีกวะอีกตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งอยู่ไหนอะ กดแบบก่อนทุยทุยทุยลดเวลาก่อน นี่มีการทุยด้วย เฮ้ยอยู่ไหนอะ ทุย อยู่ไหนวะ เดียวเดียวเดียวหาไม่เจอ เฮ้ยไม่ โอ้โหปีนกำแพงไม่ได้มึง เหลือสามนาทีเนี่ย เอา กระโดดมาได้กระโดดกลับไม่ได้โอ้ชีวิตเนาะชีวิต
Out of my way.
มันคือเอียงมา เนี่ย เลือดก็เหลือห้าสิบกว่าแล้วตอนนี้ แล้วคนที่เราต้องฆ่าอยู่ไหน อยู่ไหนอะ หาไม่เจอครับ ไหนวะ อ่ะ เฮ้ยยังไม่จบ ชิบหายเนี่ยเวลาเรา เล่นไปเยอะ โอ้โหได้เรื่องแล้วเหลือสองนาทีครับ ดูเหมือนว่ามันจะจ้างให้เราฆ่าหลายคนมาก อ้าวรถตรงนี้เมื่อกี้มีอยู่ตรงมันหายไปไหนวะเนี่ยอ้าวผิดที่ครับ จำไม่ได้เอง
I'll show him. I'll make him pay.
เฮ้ยมันต้องทันเว้ยเฮ้ย ไม่ทันก็ต้องทันแล้วครับตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆครับหนึ่งนาทีกว่าครับ ไปที่ไหนวะเนี่ยนี่ทำไมไกลยัง อือ โอ้มันจะตายแบบรถระเบิดอีกแล้ว เหลือเวลาห้าสิบกว่าวิครับไม่ทันแน่ๆเลย
Can't you see me or something?
เอ้า จบภารกิจพอดีครับ โอ้โหทำไปได้ ไง
No lo creo. I don't believe this.
สุดยอดมากครับ ต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยนะเมื่อกี้ แม่งเหยียบมันซ้ำครับ ไหนๆมันก็ตายแล้ว
Pay first.
ผมจะรอดูรถพยาบาลนะอ้าวศพมันหายไปไหนแล้ว ศพหายไปครับ
I know you saw me.
เสร็จไปอีกภารกิจสำเร็จไปอีกแล้วนะครับผม เราจะไปทำภารกิจไหนต่อนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาต save ก่อน อย่างอื่นไม่รู้ผมขอ save แบบทีทีเลยแหละ โอ้อุ้ย เก็บไม่รู้พ่อ ที่หมายถึงคือรถนะครับ ไม่ได้รถแพง
¿Qué fue eso? What happened?
โอ้ นี่ save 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 บ้านมีเยอะ save ได้หลายหลัง เข้าไป เย้ เดี๋ยว ขึ้นชั้นบนก่อน ชวบ ห้องอยู่ไหนเอ่ยจ๊ะเอ นี่ห้องอยู่นี่ เปลี่ยนเสื้อก่อนนะ อ่ะ ตัวเดิมเลย เพื่ออะไรเนี่ย ไร้สาระมาก เปลี่ยนเสื้อใหม่ครับ เผื่อมีอะไรจะได้ดีขึ้น ทำไมบ้านเราไม่มีชีวิตชีวาเลย โอ้ save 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 ปราบอ่าจะได้รู้เลยนะ ผมเล่นวันไหนแล้วคลิปลงวันไหนเนี่ย เล่นวันนี้แต่จะลงอีกประมาณสองสามสี่สัปดาห์ถัดไปประมาณนั้นนะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมันเร็วโคตรๆนะ save แล้วเราก็ไปเรียนต่อนะว่าภารกิจไหนเฮ้ยรู้สึกว่าภารกิจเป็นรูป ตัวแปลกๆสัตว์ประหลาด ตัวคิง ตัวคิงก็ยังไม่ผ่าน เอาไหนสัตว์ประหลาดนี่เป็นรูปคนนะ ภารกิจก็ค่อยหายไปตัวคิง ตัวคิงเป็นภารกิจอะไรแล้วอ่ะ เออ เอาเลือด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 เราเพิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เพิ่มแล้วก็ดีไป ดีมากด้วย
Move on, huh?
เฮ้ยตำรวจเมื่อกี้ทำอะไร ทำอะไรลง โอ้ชกโอ้ยเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวโค้งดิ โอ้ เลือดเต็มร้อยเหลือแปดสิบสี่เลย นี่ กูก็เหยียบไปไม่บอกใครด้วย นี่เฮ้ยเปิดไฟเลี้ยวไม่บอกกัน โหดร้ายมาก ภารกิจนี้เราต้องมาเอาเกาะเกาะตรงนี้เกาะ นี่เกาะเอาอยู่รถมันเอาไม่ได้ อ่ะ ได้เกาะแล้วรู้สึกฟิตปังอะ ฟิตเปี้ยเลยเนี่ย อ่า มีเกราะ เฮ้ยรถอย่าหายนะฝากก่อน เฮ้ยฝากด้วยนะ รถหายมีเคลียร์ ภารกิจนี้เคยจำมันได้นะ part part ที่แล้วแล้วแล้วนู้นก็ได้ทำยังไงก็ไม่ผ่านไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนเราโดนจับไปโดยเฮียนี่แม่งเป็นคนแบบ ยังไงไม่ดูแลเพื่อนเราแบบให้เพื่อนเราโดนจับไปได้นะเราก็ไปตามไปล้างแค้น ไม่ใช่ล้างแค้นหรอกไปช่วยเพื่อนเราหรอก แต่ก็ล้างแค้นเลยครับแม่งถล่มมันจะราบเลยเดี๋ยวจะถล่มให้ดูกัน ว่าจะถล่มได้หรือเปล่านะ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เออรถติดไฟแดงก็ดีไปเราจะได้ไปแบบโล่งๆสบงสบาย
Sort it out amongst yourselves.
นะ ไปแบบสบายมากรอบนี้ หวังว่าจะไม่มีรถ แบบมาเกะกงเกะกะอีกนะเว้ย เวลาเราจะได้มีเหลือเฟือนะสำหรับการที่ถล่มรังของศัตรูประมาณนั้น โอ้โหถนนโล่งจริงๆสะใจวัยรุ่นเลยนะ เอออะไรแล้วเบรกเบรกเบรกอ๋อน้องเขาบอกมา เอออย่าลืม ลืมไม่ได้ไหนๆน้องเขาบอกมาแล้วพี่ก็ช่วยกดบ้างอะไรบ้างนะ
Get out of my freaking way!
เวลาเราเหมือนจะมีเยอะนะรอบนี้ ไปถึงเดี๋ยวถล่มเลยครับถล่มเลย ไปถึงก็ดาวขึ้นแน่ๆดาวขึ้นแน่ๆเลยครับ เฮ้ย โอ้โห เหี้ยมาก
Ay no, ¿qué le pasa, idiota?
ไม่เอาเลยรถคันนั้นเออคันนี้อีก เออ นี่เหยียบซ้ำเลยมึง โอ้โหรถมึงลอยถ้วยมาก ช้ามากครับ
Real bad driver.
เอ้ยกูไปไม่ไม่ทันถึงแม่งยิงกูแล้ว หนึ่งดาวครับหนึ่งดาว จัดหนึ่งดาวไปก่อน
I need the money.
กวาดเรียบแบบ เฮ้ยมาจากไหน หมดหรือยัง อยู่ไหนบ้างบอกกูมา
There goes my careful planning blown to shit.
โอ้โหช่วยเพื่อนได้ครับ
Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
เลือด ไหลพรากพรากเลยนะด้าน
You killed my brother.
ล่างอะ
What do you expect me to do, mow his lawns?
มึงมึงเอาผ้า พันแผลก่อนไหม
Gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out.
ก่อนที่จะ คุยกันเนี่ย
You okay to use a gun?
Sure,
เออ
I guess.
มีกันไหมเอาเอาเอาปืนไปครับเอาปืนไป
Nice to see you too.
Let's get out of here.
เออมึงจะคุยกันอีกนานไหมเออนะครับเราจะฝ่าวงล้อมไปด้วยกัน อยู่กับฉันรับรองเธอจะปลอดภัยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไวๆเดี๋ยวมึงวิ่งไวว่ะกูวิ่งไวมึงไวด้วยเหรอคือแม่งเกราะจากร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งครับนี่ผลงานผลงานผมเองโอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นอ้าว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 เออเพื่อนกูตายเลยไอ้ไอ้เหี้ยมึงทำบ้าอะไรวะพวกมึงเนี่ยมึงขี่รถภาษาอะไรวะโอ้โหเพื่อนกูตายเลยสัตว์เฮ้ยแม่งมีปืนด้วยเหรอเฮ้ยลงจากรถไปกูจะเอาคันนี้สีเหลืองโอ้โถเอ้ยเฮ้ยทำไมเนี่ยพวกนี้มันหาเรื่องเหรอวะเออหาเรื่องจริงๆวะเอาชิบหายเนี่ยเฮ้ยวิ่งเลยนะเว้ยเอาโดนรถเหยียบตายนอกจากภารกิจจะล้มเหลวแล้วเรามีอะไรตั้งมากมายนะคือการโดนรถเหยียบตายเพื่อนเราก็เปราะบางเหลือเกินนะเมื่อกี้ทำภารกิจใหม่ก็ได้นะแน่ภารกิจช่วยเพื่อนนะโอ้โหเสียงรถด้านนอกนอกเกมมันจะดังมากกว่าในเกมอีกนะผมคิดว่านะนะเขาไปรับภารกิจเฮ้ยโอ้โหลืมขโมยรถตั้งไว้ผิดพลาดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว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 รถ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 โอ้โหรถคันนั้นแบบเห็นรถแล้วไม่อยากขโมยเลยครับคือรู้เลยว่าเฮ้ยเอ้ยเอาคันอื่นดีกว่าประมาณนั้นไปแล้วเมื่อกี้เราทำเวลาได้ดีนะคือช่วยเพื่อนได้อะช่วยช่วยเพื่อนได้ทันแต่เพื่อนเรามันเปราะบางเหลือเกินตายแบบโง่ๆนะโดนรถชนตายเนี่ยคือวิ่งตามเราดีๆแบบมึงจะตามอะไรติดก้นขนาดนั้นโดนรถชนตายเฉยเลยอุตส่าห์ไปช่วยนะ ก็บอกแล้วตอนตอนคุยกันเนี่ยเอาผ้าพันแผลก่อนไหมไม่เอาเนี่ย เขาบอกว่าจะหนีเลย หนีเลยจะเจอเลยนะครับ ไปต่อครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ไกลแล้วไกลแล้วก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว เชี่ยเอ้า เดี๋ยวยังไงวะ ไปเลยครับไปเลย ไปเลยเพื่อชัยชนะของเราเราจะช่วยเพื่อนเราได้สำเร็จรถพวกนี้อีกแล้ว รถพวกเกี้ยนี้อีกแล้วเอายังไงดี ฝ่าวงล้อมของศัตรูแล้วจัดการพวกมันซะ หมดครับหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลย วิรอบนี้เราลืมเอาเกาะมา บ้าแล้วจะตายแล้วเนี่ย เหลือเก้าครับ ไม่ไหวนะเนี่ยไม่ไหวจริงๆเอายังไงดีวะ มันจะมีอีกกลุ่มนะ ตายเลยเฟลซะงั้น โอ้ย โอ้โห นี่เราต้องออกเกราะก่อน เกราะมันจะเกิดหรือยังวะเนี่ย เอาขี่รถแท็กซี่ไปต่อไม่ได้เว้ย ตำรวจอะไรอะไรทำไมครับ ตอนนี้เราก็นะ ยังไงดี ไปเอาเกราะดีไหมครับเอาเกราะดีกว่า น่าจะผ่านนะเอาเกราะ นี่ ไปกันเลย อุ้ยเชี่ยชนชน อุ้ยเกราะมีเกราะมี รับเกราะรับเกราะอ่าได้เกราะแล้ว รถก็ขโมยไว้พร้อมแล้ว รอบนี้เราเตรียมพร้อมมาก เดี๋ยวเราจะถอยหลังไว้เลย เตรียมพร้อมแน่เตรียมพร้อมถอยหลังไว้ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้น N U T E R T O L S N U T E R T O L S
You and me, no problem.
อ่ะโอเคพร้อมครับ พร้อมที่จะลุย เฮ้ยเรา เราไม่จำนายแล้วเรารีบไปอย่างเดียว เราสนทนานายหลายรอบแล้วว่า นายไม่ช่วยเพื่อนเราเราไปช่วยเพื่อนเราเองอู้ หมุนติ้วเลยครับ เมื่อกี้เราตายเพราะเราไม่มีเกราะรอบนี้เรามีเกราะเราคงจะไม่ตายอย่างน้อยก็เกือบตายครับ เราเสียเวลาตรงนี้มากไปแล้วเราจะช่วยเพื่อนเราได้หรือเปล่า โอ้ย อือหือ ขโมงแล้วเราจะได้รถคันใหม่แน่ๆไม่ไหวนะรถคันใหม่นะ คือมันหายากครับ เราขี่อย่างระมัดระวังอีก อุ้ยอุ้ยชนชนอย่านะอย่าอย่ามาชนกู เดี๋ยวกูพัง นั่นไงบอกว่าอย่าชนอย่าชน ชนทำเหี้ยอะไรเนี่ยเออไปครับไป หมดหรือยัง โอ้ แก๊งนี้รวยจริงๆ เกราะเรามีเพียบแล้วตอนนี้ แนบ รีบครับรีบรีบ ชีวิตเรามันต้องรีบร้อนนะ รีบร้อนนะ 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 รีบร้อนไหนเพื่อนเราอยู่ไหน อ้าว fail เลย เลย เรา fail เพราะเหตุไร ทำไมเราถึง fail หรือ fail ทำไมวะ โอ้ยยิงไม่เข้า สักยันต์อะไรครับพี่ นี่หัวขาดเลย แขนแขนแขน แขนแขน ภารกิจเราไม่ผ่าน โอ้โห แค้นมากครับ ขี่รถกลับเนี่ย ตรงนี้มีรถแล้วเราจะวิ่งออกไปข้างนอกทำไมวะ เราพลาดไปเมื่อกี้เลยนะ ที่จริงภารกิจเราน่าจะผ่านนะ ผ่านได้โดยง่ายดายด้วยซ้ำนะ หรือว่าจะมาทำภารกิจนี้ดีวะ อ้าว รถพวกนี้มันอย่างไรกันเนี่ย นะครับภารกิจนี้อยู่ไหนอยู่ไหนวะ ไหนภารกิจอะ เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย ภารกิจโอ้อยู่นี่บ้าน บ้านเก่าๆหลังนี้นี่เอง ฮัลโหล นะ my dear เขาคือใคร ครับเชิญนั่งก่อน เออ ดื่มชาสักแป๊บ Who are you คุณคือใคร ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงก็หัวเราะใส่เลย คุณได้รับข้อความจากฉัน อ้าว ข้อความอะไรวะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนโทรไปเลย อ่า ไปช่วยเชอ เฮ้ย เราต้องไปช่วยใครสักคนนะ เราลัดไปเลย
Wisha Inspector.
ทำไมออกมาถือ sniper เลยวะ มีเรื่องกันอีกแล้ว ผมไม่อยากให้ทุกคนมีเรื่องกันนะครับ อยากให้สมานฉันท์กันเข้าไว้ คือเราต้องไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้อีกแล้วเลย ตรงนี้อีกแล้วเลย เอ้า เอามันตรงไหนวะเนี่ย เอ้า นี่ยังไงอะ ภารกิจมันทำยังไงครับ งง มาดีนะครับ อ๋อ กระเป๋า เฮ้ย เฮ้ย
Don't move a muscle, chump!
โอ้โห หยิบกระเป๋าก็สองดาวเลยครับ โอ้โห กระเป๋าสองดาวเลย ให้ตายเถอะ แค่กระเป๋าเท่านี้แม่งสองดาวเลย เราต้องเอากระเป๋าไปคืนครับ อ้าว ไม่ใช่ครับ เราต้องเก็บกระเป๋าเพิ่มครับ มันไม่ง่ายเลยทีเดียว ชิบหายแล้ว พี่เลือดเลือดเหลือยี่สิบเนี่ย คือ โอ้ อุ้ย ตำรวจบ้าเอ้ย ตายเลยครับ จบกันแล้วชีวิตนี้ เนี่ยเราจะไม่ขึ้นรถแท็กซี่แหละ เราคิดว่านะเราจะกลับบ้านของเรา เราไม่สนใจอะไรแล้ว กลับบ้านแล้ว งอนครับงอนแล้ว ภารกิจขโมยกระเป๋านี่เอง มันช่างยากอะไรอย่างนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ กลับบ้าน ขี่รถกลับบ้านนะ กลับบ้านเพื่ออะไรรู้รู้กันเลย เพื่อ save นี่เองนะ save เกมนี่แหละครับ โอ้ อืม โอ้ยโอ้ชน โอ้ทางแบบ ไม่ดีเอาซะเลย นะครับผม ขี่ไปเรื่อยๆเลย ท้ายก็ถึงบ้านหลังเดิมครับบ้านหลังเดิมหลังนี้ เฮ้ยบ้านหลังนี้มันเข้าบ้านไม่ได้ว่ะไม่ work อ่ะ save โอเคครับเราดูเวลาก่อน แหม ได้อยู่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะกับผมมิสเตอร์ซียูครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม